และวันนี้เราก็อยู่กันที่ต้นไม้ และวันนี้เราจะพาไปดูต้นไม้มหัศจรรย์นะครับที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับมาดูกันว่ามันจะขนาดใหญ่สมชื่อหรือเปล่านะครับและนี่ก็คือบรรยากาศรวมๆนะครับเหมือนหลุดอยู่ไปในโลก Jurassic World เลยนะฮะใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นไม้ยักษ์นะครับวันนี้เราจะพาไปดูโดยรวมๆแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงและนี่ก็คือเจ้าต้นไม้ยักษ์นะครับผมมันไม่ใช่ต้นไม้ยักษ์ธรรมดานะครับมันคือต้นไม้ยักษ์ ว่ากันว่านะครับขนาดความสูงของลำต้นนะครับมีความสูงมากกว่า หนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสูงมากสำหรับใครที่ตั้งคำถามว่าอยู่ในป่าแล้วร้อนไหมนะครับบอกตรงเลยครับตอนนี้นะครับร้อนครับ เดินร้อนๆแบบนี้เราพาไปดูมุมเย็นๆกันดีกว่านะครับสำหรับคาเฟ่ที่ติดกับเจ้าต้นไม้ยักษ์นี่เลยนะครับพอมาถึงเราขออนุญาตสั่งเครื่องดื่มเย็นๆก่อนละกันนะครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะครับผมผู้ชายเข้มๆอย่างผมนะครับต้องสั่งอะไรเป็นไม่ได้นะครับนอกจากตัวนี้เลยครับสตรอเบอรี่โซดาพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันดีกว่านะครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆร้านของสนามคาเฟ่นะครับผมและมีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับสำหรับทริปหนีร้อนไปนอนไหนดีนะครับทริปต่อไปเราจะไปไหนเราติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม